ส่งงานครับ Accord Gen แปด สองจุดสี่ ครับ ล้อเดิม สิบเจ็ด นะครับ คันนี้จัดโปร ห้าพัน นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลสนะครับ รีเซ็ต อี ซี ยู แล้วก็จูนของเดิมครับ คันนี้ใช้น้ำมัน V Power เบนซิน เก้าสิบห้า นะครับ โหดมากราคานะฮะ ไม่สองแสนด้วยหน่อย อ่ะ สำหรับ Accord ครับ โรคประจำตัวนะครับ เป็นไง รอบไม่กระดิกเลยนะครับ ของเดิม เวลาใส่เกียร์ รอบจะตกนะครับ รอบจะ drop ลง เป็นค่าเดิมโรงงานนะครับ ค่า default เขา นะฮะ อันนี้ผมก็ปรับให้ใหม่นะครับ ผลพลอยได้ก็คือ สั่นน้อยลงชัดเจนครับ อันนี้ยังมีบ้างนะครับ มีแกว่งที่ก้นนิดๆนะครับ ก็สภาพยางแท่นเครื่องด้วยนะฮะ อ่ะ แท่นเครื่องนี่แท้เท่านั้นนะครับ เทียมไม่จบนะฮะ ก็จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จูนโดยจับ เอ เอฟ Wideband นะครับ โอ ทู ผมเจ๊งพอดีตอนจูนเสร็จนะครับ เรียบร้อยไปแล้ว โดนอีกหลายพันนะฮะ ก็จูนสดจูนจริงนะครับ ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะครับ จูนถนนทุกคันนะฮะ ไม่ใช่จอดนิ่งๆแล้วจูนนะ ทีจูนจูนต่อคันไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ ไม่ใช่ห้านาทีสิบนาทีเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องอัตราเร่งกันสำหรับ สองจุดสี่ นะครับ ท่อเดิมนะฮะกรองอากาศเดิม แล้วก็น้ำมัน V Power เก้าสิบห้า นะครับ เปิดแอร์นะครับ เกียร์ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกันไปเป็นไง เป็นไง เป็นไง สองจุดสี่ นะครับ โอ้โห รอบอย่างลึก โอเค ก็ลองดูครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord Gen แปด สองจุดสี่ นะครับ อ่า ว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างไหมนะฮะ อัตราเร่งต่างกันเป็นยังไง คันนี้เป็น V Power ด้วยนะครับ อ่า เดิมๆ Accord นะฮะ ไม่ว่า สองจุดศูนย์ หรือ สองจุดสี่ นะครับ ค่อนข้างหนาอยู่แล้วนะครับ น้ำมัน อ่า ก็ปรับลดน้ำมันนะครับ ให้มันพอดีนะฮะ ก็ผลพลอยรับก็คือผลพลอยได้ก็คือผลพลอยรับคืออะไร นะฮะ ก็ อัตราการเผาไหม้ก็จะสมบูรณ์ขึ้นนะครับรถมีกำลังมากขึ้นนะครับ แล้วก็ คราบที่ปลายท่อนะครับ พวกคราบเขม่าครับจะน้อยลงนะฮะ โอเคก็สำหรับพีจูนครับรับจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ Honda เอ็น เอ ลิ้นไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ Honda Turbo โรงงานยังไม่ได้รับนะฮะ Toyota สายเบนซินนะครับ เขาจะชนกันไหมอะ คันนั้นเขาต้องการอะไรอยู่ดีเขาก็เลาะซ้าย อ๋ออ๋ออ๋อทำคนอื่นปวดไปหมดเลย อ๋ออ๋ออ๋อ ก็สำหรับ Toyota สายเบนซินนะครับ ก็ Yaris Altis Vios Camry นะครับ ทักกันทักมาสอบถามกันก่อนว่ารุ่นไหนอะไรยังไงเพราะบางรุ่นผมก็ไม่มีไฟล์จูนให้ไม่ได้นะครับ แล้วก็มีบริการจูนนอกสถานที่ด้วยนะครับ ใกล้ไกลแค่ไหนก็ทักมาถามกันก่อนนะฮะผมบวกค่าเดินทางไม่แพงนะครับ อ่า พีจูนอยู่ที่เสรีไทยซอยเจ็ดสิบสามครับอยู่หน้าปากซอย นะฮะรั้วสีน้ำเงินให้บริการ service maintenance Honda ทั่วไปนะครับ ตั้งวาล์วล้างลิ้นนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองอากาศหัวเทียนแล้วก็จูนกล่องนะฮะ อีกที่หนึ่งคือลำลูกกาคลองเจ็ด อันนี้ผมรับทำที่หน้าบ้านผมเองนะครับรับเฉพาะงานจูนเท่านั้นนะฮะ service maintenance ทั่วไปผมไม่ได้รับนะครับ ถ้าจะทำ service ด้วยก็รบกวนมาที่เสรีไทยนะ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Google Map นะฮะ ก็ พิมพ์ว่า P จู Remap Honda เจอทั้งสามช่องทางเลยนะครับ ก็วันนี้ส่งงานครับสำหรับ Accord Gen แปด สองจุดสี่ นะฮะ ล้อล้อเดิมโรงงานขอบสิบเจ็ดนะครับท่อเดิมกรองอากาศเดิมน้ำมัน V Power เบนซินเก้าสิบห้านะครับ ขอบคุณครับ โอ้ทางโค้งพอดี โอเค ไปแล้วครับ